สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชินโอซาก้านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่เรามาเที่ยวญี่ปุ่น ก็เลยจะพาไปเที่ยวนากาโนะ ก็ตอนนี้ก็รอแม่นั่งรถไฟมาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมากินแม็ก กินพายก่อน โอเค ไปเจอกันต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งบนชินคันเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูอยู่ข้างนอก แล้วก็อันนี้ของเราซื้อเป็นซูชิ แล้วก็ของแม่เราซื้อเป็นอะไรเนี่ย มาเป็นเป็นเซตเออเป็นโอเบนโตธรรมดา น่ากินมากเลย
อันนี้คือมื้อแรกของวัน
มื้อแรกของวันขอให้มามาอิ่มหนำสำราญนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงที่นาโกย่าแล้ว แล้วเราก็กำลังจะต่อรถไฟไปนากาโนะ ดูรอบ
แต่ก่อนที่จะถึงนากาโนะเราต้องแวะสถานีมัตสึโมโตะก่อนใช่ไหม
ๆมัตสึโมโตะใช่ใช่ใช่คือเราต้องไปเปลี่ยนรถที่มัตสึโมโตะก่อนที่เราจะไปถึง hakuba ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของเรานะคะ เอ้ย เดี๋ยวรอรถมา นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชินาโนะโอมาจินะคะ เป็นแบบนี้ บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ขึ้นมานั่งบนรถไฟแล้ว
เฮ้ยทำไมมันมีหลายอัน
ไม่ค่อยมีคนเลย ถึงสถานี hakuba แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าหกโมงสี่สิบค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านยากินิคุแล้ว ว้ายน่ากิน มีสลัดด้วย เพื่อความ healthy เป็นเตาแบบ น่ากินมาก ว้าว
หนูปิ้งให้หมามา
ได้เดี๋ยวหนูปิ้งให้
เอาไก่ด้วยไหม
เออ เรากินอันนี้ทั้งหมดก่อนมันดูเยอะอยู่นะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นเขา เดินอีกประมาณ สิบแปด นาทีค่ะ แต่อากาศดีไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อตั๋วที่เราจะนั่งกอนโดล่าขึ้นไปข้างบน ไปซื้อตั๋วกัน นี่ค่ะ สันสันมาสัน เออ มันมีวัวด้วย วัวเต็มไปหมดเลย งง ดูดี เดี๋ยวเราไปต่อลิฟต์ต่ออีกหมอกเต็มไปหมด มีคนอยู่แค่สองคนข้างหน้าเรา อีกแล้วเหรอ เราจะเหมือนตอนมาเที่ยวคนเดียวที่ฮอกไกโดเหรอ ไม่เจอผู้คนเนี่ย ว้าว สั่น อุ้ยดูดอกไม้ใดๆ อยู่ที่ความสูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เมตรแล้วค่ะ มีแต่หมอก มีแต่หมอก วันนี้เราจะได้เห็นอะไรไหมเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กัน อ่า เริ่มเห็นแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์ต่อ ถึงแล้ว ข้างบน แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินต่อขึ้นไปอีก ว้าว เห็นตรงนั้นไหมคะที่คนเดินกันไปอยู่ นั่นแหละเส้นทางที่เราต้องเดิน สู้ๆ สู้ๆ บอกตัวเอง ตอนนี้นะคะ น่าจะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยแต่ว่าหอบแล้ว
เอ่ออยู่เมืองไทยเรายังไม่เคยปีนเขาเลยค่ะ
ใช่แล้วปีนญี่ปุ่น
มาปีนที่นี่ค่ะ
แต่แบบมีดอกไม้ริมทางให้ดูสวยๆ
อันนี้สวนสวนญี่ปุ่นเนาะ
ไป อ่า ไป ไปต่อเถอะ นี่ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดพักแล้วนะคะ มีขนม มีเสบียง ก็คือเดี๋ยวมานั่งพักแป๊บหนึ่ง คือระหว่างทางที่ขึ้นมาแบบ ก็คือโดนทุกคนแซง <laughs> แล้วทุกคนก็จะแบบมีบางคนกลับมาแล้วด้วย ทุกคนก็แบบเออ こんにちは こんにちは แล้วก็ こんにちは แล้วก็แบบแม่เราก็บอกเจอลุงคนนึง เขาก็แบบ こんにちは ใช่ไหม ก็เลยบอกว่าแบบเออ เขาดูแข็งแรงจังเลยเนอะ เขาก็เลยมองเราแล้วก็บอกว่า ไม่ เราที่มาด้วยสภาพแบบนี้ดูแข็งแรงมากกว่าอีก <laughs> คือแบบทุกคนมาในสภาพแบบพร้อมมาก มีหมวก มีเป้ มีแบบรองเท้าปีนเขา มีไม้ เออ แต่ว่าเราก็คือเสื้อกางเกงวอร์มนะคะ แบบสุดมาก มือใหม่ มือใหม่ โอเค เดี๋ยวเรากินนี้ดีกว่า ตอนนี้หมอก เริ่มหายแล้ว แต่ยังอีกไกลเลยกว่าจะถึง อันนี้ทางที่เดินขึ้นมานะคะ ตรงนี้โชคดีที่มันยังมีแบบขั้นบันไดไม้ เออ โอเค ไปต่อ นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็ไปจนถึงกองหินตรงนู้น แล้วก็จากกองหินตรงนู้น ขึ้นไปข้างบนสุดตรงนั้น ตรงนั้นนะคะ ขึ้นไป ไปกันเลย ถึงเครุนแล้ว เป้าหมายของเราคือตรงนู้นนะ อันนี้คือทางที่เราเดินมา ไป นี่ แล้วก็เราต้องขึ้นต่อไปอีก ตอนนี้นะคะ เราอยู่ข้างบนสูงมากเลย ไม่เคยขึ้นมาสูงขนาดนี้มาก่อน อีกนิดเดียวนะ เราจะถึงแล้ว จุดหมายปลายทางของเรา แบบบรรยากาศดีมาก แต่แบบหมอกเต็มไปหมด <sighs> ไป ไปต่อ <sighs> ตรงนั้นนะคะ อีกนิดเดียว อีกนิดเราก็จะถึงแล้ว <sighs> เออ เออ เดี๋ยวไปถ่าย ดอกไม้น่ารักมาก นี่ เห็นแล้วครับ โอเค หมอกลงหนักมาก รอบๆ ถ้าฟ้าแบบ ถ้าฟ้าสดใสน่าจะสวยมาก แต่ตอนนี้ก็จริงๆก็สวยละเริ่มเห็นฟ้าสีฟ้าแล้ว หมอกรีบพัดออกไปเร็วๆ สวยจัง นี่ อันนี้น่ารักมากเลย ว้าว ก็นี่นะคะ ฮับโปอิเคของเรา เมฆหมอก มองอะไรไม่เห็น มองท้องฟ้าไม่เห็น ตะกี้เห็นสีฟ้าๆแค่แวบเดียว แวบเดียวจริงๆ ตอนที่แบบหมอกมันลอยผ่านไป ก็เดี๋ยวจ้ายาโฮ ก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ไว้เจอกันต่อค่ะ เนี่ยพอเราลงมาจากตรงบ่อน้ำนะคะ ฟ้าก็เริ่มเปิด เริ่มเห็นท้องฟ้า สีฟ้าสดใส แต่ว่าตรงนั้นน่ะก็ยังแบบเมฆเยอะอยู่ดี แต่ก็คิดในแง่ดีว่า เพราะว่าเราลงมาตอนที่แบบมันมีเมฆครึ้มไม่มีแดดใช่ไหมมันก็เลยลงมาแบบสบายๆเย็นๆ แต่ก็คือเสียดาย <laughs> น่าจะแบบฟ้าเปิดตรงท้องฟ้า เอ้ย ตรงบ่อน้ำตรงนั้นน่าจะสวยมาก นี่ นี่ก็คือภาพที่มันควรจะเป็นภาพที่เราควรจะถ่ายได้ <laughs> มันควรจะเป็นแบบนี้ สีฟ้าสดใส เห็นแบบเห็นเงาสะท้อนภูเขาชัดเจน แต่โอเคช่างมันเถอะ นี่ลงมาสั่ง soft cream นะคะ
อ๋อมันมีบลูเบอร์รี่
ก็นี่ไงที่เราสั่งเป็นบลูเบอร์รี่ mix อ่า
ใช่
เอเซมาสึอ่าหนูจะถ่ายอ่ะไม่ทันละ เย้
ระวังนะ
<laughs> มาถ่ายรูป ถ่ายรูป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 
คือห้ามกินใช่ไหม
<laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปไม่เห็นละเออเย้สั่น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 เออ นี่อันนี้เราซื้อ soft cream นะคะ เป็นรสบลูเบอร์รี่ผสมวานิลาสองอัน ถ่ายรูปสวยๆมาสั่นมาสั่นเออเอาเอาออกเอาออกเอาออกเออ
กินได้ยัง
กินแล้วกินแล้ว <laughs> นี่นะคะข้างล่างสวยมากเลย เดี๋ยวเรานั่งกอนโดล่าลงไปแล้วก็เรียบร้อยแล้ว เห็นปะข้างตรงนั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปกอนโดล่ากัน นี่อันนี้ลงมาแล้ว เป็นภูเขา อยู่ข้างล่าง เป็นดอกไม้ป่าอู้ลมดีมากเลย อันนี้เราขึ้นมา hakuba Mountain Beach เป็นขายเครื่องดื่มนะคะ อุ้ยบรรยากาศดีมากเลย ถ้าท้องฟ้าสดใสจะดีมาก ตอนนี้นะคะ เราเดินลงเขามาแล้ว กำลังจะเข้าไปที่ Snow Peak Starbucks
เข้าเยอะแยะ
เออ เมฆครึ้มเชียว โอ้ย น่าจะมองไม่เห็นวิวสวยๆคือ
มีรถจักรยานนะระวัง
อ๋อค่ะ
และระวังเดินตกของด้วย
ได้จะมา คือตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นสถานที่ที่สมมติเราถ่ายไปเห็นตรงภูเขา มันจะเป็นวิวที่สวย แต่ก็คือตอนนี้ที่ที่เราเดินอยู่อะแดดลง แต่ว่าบนภูเขาฟ้ามืด มีเมฆ สภาพ วันนี้ก็คือไม่ไหวเลยแต่ไปกันต่อเถอะ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ มีขายของก็อุปกรณ์ตั้งเต็นท์ แคมปิ้ง อืม ข้างหลังเป็นภูเขา มาเอียงออกนิดนึงให้เห็นภูเขาให้เห็นภูเขา เออ สวยๆค่ะ โอเค กินละ ตอนนี้ข้างบนเมฆมันเริ่มเคลื่อนออกแล้ว แล้วก็เลยเห็นเป็นแสงสว่างสวยมาก โอเค พอแล้ว